ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะนะครับ จักรพรรดิเซียน ก็มาเริ่มกันเลย น้ำหนักอย่างน้อยก็ 200 จิน หากนำไปสู้กับผู้อื่นแม้จะไม่ถูกใครฆ่าก็หมดแรงก่อนเช่นกัน เป็นดาบที่พิลึกจริงๆ ดาบเล็กไม่มีคนมีน้ำหนักมากเช่นนี้ หากใช้ฝึกคงไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่หากจะใช้เพื่อเอาไว้ฟาดคงจะเหมาะมากกว่า ข้าเลือกมัน พ่อหนุ่มน้อย เจ้าตัวเล็กแค่นั้น ทำไมถึงได้เลือกดาบหนักเช่นนั้นล่ะ เลือกได้ไม่ดีเลยนะ นี่มันไม่ใช่หนักธรรมดาแล้ว ผู้อาวุโส ดาบเล่มนี้มีที่มายังไง เรื่องนั้นตอนข้าได้รับมอบหมายให้มาดูแลที่นี่ก็มีมันวางอยู่ก่อนแล้ว จะบอกว่ามันอยู่ที่นี่มาไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้ว ส่วนประวัติความเป็นมาของมันข้าก็ไม่รู้เช่นกัน แค่นี้ข้าขอแนะนำให้เจ้าไปเปลี่ยนซะ อาวุธวิญญาณเช่นนี้มันหนักเกินไป ไปเลือกอันที่หนักธรรมดาจะดีกว่า ไม่ ข้าเลือกชิ้นนี้ล่ะ พ่อหนุ่มมุ่งมั่นมากได้นำออกไป ขอบคุณผู้อาวุโส เจ้านั่นเป็นใครกัน ข้าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย เป็นศิษย์ฝึกหัดคนใหม่งั้นหรอ ดาบที่เขาถือนั่นมันเทียนเสียว ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งจะไม่ใช่ย่อยๆเลย แม้ว่าพื้นฐานการบ่มเพาะจะอ่อนแอ แต่ความแข็งแรงก็ไม่จำเป็นต้องอ่อนแอ นั่นคนของสำนักเจิ้งหยาง คนจากสำนักเจิ้งหยางจะมาที่สำนักเฮิงหยวนของเราได้ยังไง เจ้าคงยังไม่รู้เรื่องนี้ อีก3 เดือนสำนักเจิ้งหยาง สำนักซิ่งหยุน และสำนักเฮิงหยวนทั้ง3สำนักจะมีการประลองกัน ศิษย์หญิงผู้นั้นช่างงดงามราวกับธิดานางฟ้า ดูเหมือนคนของเจิ้งหยางจะมาพูดคุยเรื่องต่างๆ ไม่คิดเลยว่าจะได้พบกันเร็วเช่นนี้ สักวันหนึ่งข้าจะต้องแก้แค้นให้ได้ หืม ช่างเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคย ศิษย์น้องมีอะไร ไม่มีอะไร ฮะ ร่างกายของข้าสั่นไปหมด นี่มันคือวิชาลับ ข้าพบสมบัติเข้าแล้ว การฝึกหนักได้ผล ยอดเยี่ยม ศิษย์ฝึกหัดสามารถรับยาวิญญาณจากสำนักได้เดือนละ1 ขวด ยาวิญญาณเพียงเท่านี้ไม่พอสำหรับข้า ดูเหมือนข้าจะต้องรับภารกิจในสำนักเพื่อหาทรัพยากรเพิ่มเติม ก่อนเกิดขั้นแรกพรสวรรค์ช่างด้อยค่าเสียจริง แถมยังเลือกเทียนเซียวเป็นอาวุธจิตวิญญาณอีก ข้าละสงสัยจริงว่าในหัวของมันมีอะไรอยู่ ข้าเลือกอันนี้ ภารกิจหมาป่าเลือกข้าจ้างลงเป็นผู้เลือก ทำไมเจ้ามีปัญหาหรอ พี่ชายท่านเอาไปได้เลย เอ๊ะ เจ้าเด็กนี่ข้าประเมินเจ้าต่ำไป พี่ชายข้าไม่มีความแค้นอะไรกับท่าน ทำไมถึงต้องหาเรื่องข้าด้วย ไม่มีความแค้น <laughs> เจ้าตบตีน้องชายของข้าแล้วยังกล้าพูดว่าไม่มีความแค้นอีกหรอ เจ้าช่างกล้านักกล้ารังแกน้องชายของข้าจ้างลงผู้นี้มันจะมากไปแล้ว อ๋อ จ้างเท้าใช่ไหม เจ้านั่นเป็นคนเข้ามาหาเรื่องก่อนจะมาตำหนิข้าได้ยังไง ก็เกิดขั้นห้า ถ้าเกิดต้องสู้กันขึ้นมาจริงๆ ข้าอาจจะแพ้ได้ เยี่ยม เยี่ยมมาก ข้าละชอบนักพวกอ่อนแอที่ทำตัวแข็งกร้าว นี่จะสู้กันจริงๆหรอ ก็เกิดขั้นหนึ่ง เจ้าเด็กนั่นจะสู้กับจ้างลงจริงๆหรอ มันกินยาพิษมาแน่เลย พวกเจ้าจะทำอะไรกัน ที่นี่คือตำหนักภารกิจ ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเจ้าก่อความวุ่นวาย ถ้าอยากจะสู้ก็จงไปลานประลองวายุเมฆะใส่หัวไปซะ เจ้าหนูแล้วเจอกันในไม่ช้า แล้วข้าจะรอ งั้นก็อันนี้ ย่าวิญญาณ หมาป่าเพลิง อาจารย์น้อยข้ากำลังหาเจ้าพอดีเลย รับไปซะ ภารกิจเสร็จสิ้น <laughs> รากฐานผู้สง่างามใหญ่จึงต้องลอบโจมตีด้วย พ่อหนุ่มสัญชาตญาณใช้ได้เลยนี่ มอบของที่เจ้าควรมอบให้มาซะ ไม่งั้นข้าจะทำให้เจ้าทรมานซะยิ่งกว่าความตาย ข้าก็แค่ก่อเกิดขั้นหนึ่ง ข้าจะไปมีสมบัติอะไรได้ <laughs> ดูเหมือนเจ้าจะไม่ทำตามที่ข้าบอก เจ้าเด็กน้อยอย่าโทษปู่อย่างข้าแล้วกัน ข้าไม่โทษเจ้าหรอก สายฟ้าฟาด นี่เจ้า แก หรือว่าแกไม่ได้ถูกพิษหรอ เมื่อกี้ข้าถูกผิดแต่ว่า ไม่คิดเลยว่าไฟแท้จริงแม้แต่ผิดก็สามารถขับออกมาได้ มีสมบัติมากมายเลยที่เจ้าแกนั่นเก็บสะสมไว้ ยาวิญญาณและหินวิญญาณมากกว่า500ก้อน <laughs> พวกนี้คือผิดหมดเลย น่าจะเอาไปใช้ได้ เจ้าแก่นี่เก็บไว้เต็มเลย หือ โทสะสัตว์ร้ายตำรา เจ้าจะได้รับพลังของเหล่าสารพัดสัตว์ ล้ำลึกเป็นวิชาที่ล้ำลึกสุดๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าพบสมบัติอีกแล้ว มาป่าชั่วร้ายพุ่งทะยานจับกระต่าย เสือดูร้ายโบยบิน ลิงใหญ่รวดเร็ว เฮ้อ ข้าซักจะเหนื่อยแล้วสิ โบยบินด้วยความว่างเปล่า ช่างสวยงาม จะหนีไปไหน หืม นางโดนไล่ตาม เป็นระดับที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งด้วย เป็นที่ดีสุด นั่นใครน่ะ ออกมาซะ ข้าอยู่ตรงนี้พวกท่านอย่าส่งเสียงดังซิ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสาม ข้าเป็นเพียงคนตัวเล็กที่ผ่านมาทางนี้ เจ้าหนุ่มเห็นใครผ่านมาทางนี้หรือไม่ จงบอกมาซะ ไปทางนั้น อย่าให้ข้ารู้นะว่าเจ้าพูดจาโกหก ไม่งั้นเจ้าจบไม่สวยแน่ นางบาดเจ็บสาหัสแล้วนางยังโดนยาเทพรันจวน น่าจะหนีไปไหนได้ไม่ไกล ถ้าจับนางได้นายท่านใหญ่จะต้องดีใจมากแน่ๆ ไล่ตามนางไป ไปกันหมดแล้ว ระวัง ร้อน ร้อนมาก ร้อนมากเลย นี่มันคือ ผู้อาวุโสฟื้นแล้ว ร้อนมาก ยามหารันจวนหมายถึงเช่นนี้นี่เอง ผู้อาวุโส สำนักเฮงหยวนส่วนวิญญาณเล็ก เจ้าแกเอาเจ้าเด็กนั่นออกมาซะ เข้าไปแล้ว และคำสาปวิญญาณฟ้ามอบมาให้พวกเราซะ ข้าไม่มีคำสาปวิญญาณฟ้า ไม่เห็นโลงศพไม่ลังน้ำตา ตีมันให้หนักๆ ป่าสัตว์อสูร ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ท่านพูดไม่มีเหตุผล ท่านเป็นคนทำข้าเอง ข้าไปละ อะไรกัน เร็วเข้า ช่วยข้าด้วย เจ้อหลิง เจ้ายังจะดิ้นรนอยู่อีกงั้นเหรอ คิดจะหลอกข้า พวกเจ้าจะต้องสดใส ประเมินสูงเกินไป ผู้แข็งแกร่งมากมายกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ พวกสำนักเฮงหยวน ถอย ลิงเอ๋อ สำนักเฮงหยวน สู้เซียน ลิงเอ๋อ เจ้าบาดเจ็บ ข้าไม่เป็นอะไรศิษย์พี่ ศิษย์พี่ทุกท่านโปรดกลับไปกันก่อน ข้ามีอย่างอื่นต้องทำ พวกท่านอย่าตามข้ามา ลิงเอ๋อ เจ้าโจรน้อยค่อยดูวิธีที่ข้าจะจัดการเจ้า มันหนีไปแล้ว อย่าให้ข้าจับได้นะ ข้าละอายใจ ลิงเอ๋อ มีอะไรผิดปกติงั้นหรอ ไม่มีอะไร เมื่อกี้เจ้ากำลังมองหาใครงั้นหรอ เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะมีลูกอยู่ที่นี่ อะไรนะ ข้าจะมีลูกได้ยังไง ข้าก็แค่เดินไปรอบๆ เจ้ากำลังโกหก จริงสิ ข้าจะต้องรีบกลับแล้ว อาจารย์ใหญ่กำลังรอข้าอยู่ <sighs> ข้าเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ร้องสิ ร้องออกมา อีกสิ เจ้าเด็กน้อย แกนี่กระดูกแข็งดีจริงๆ เครนซาน แกมีอะไรก็มาลงที่ข้าสิ อย่างนั้นเหรอ ได้เลย ท่านปู่ เอาคำสาปวิญญาณฟ้ามาให้ข้า ยังไม่ยอมเอาออกมาให้ข้าอีก เจ้าแก ข้าจะทำให้เจ้าต้องทรมาน ทำให้เจ้าต้องลำบาก ศิษย์พี่ไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอ ถ้าเกิดมันตายขึ้นมาจริงๆ เบื้องบนจะต้องลงโทษเราแน่ แล้วเราจะรับผิดชอบไหวเหรอ <laughs> ก็แค่ขยะหนึ่งตัวใครจะไปสน <laughs> เอาละ แกไม่ถือว่ามันเป็นคนในครอบครัวของแกใช่ไหม ข้าจะนำมันมาทำอาหารต่อหน้าแกในวันนี้เอง แกสองคนเอานกที่ตายแล้วมาให้ข้า ได้เลย ไม่ได้กินอะไรทั้งคืน ตอนนี้สักหิวแล้ว ผู้อาวุโสข้ากลับ แกยังกล้ากลับมาอีก จ้างเท้า วันนี้จะไม่มีใครช่วยแกได้ ช่างพูดจาใหญ่โต เฮ้ย นี่มัน เจ้านี่มันบ้าแล้วหรือไง มันพุ่งใส่การโจมตีของข้าตรงๆ แกมันสมควรตาย นี่พวกแกมั่วยืนทำอะไร ไปจัดการมันเร็วเข้า ลุยพร้อมกัน ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ